คุชชั่นที่เราจะหยิบมาในวันนี้นะคะ มาจากแบรนด์ Get and Go ค่ะ อยากจะบอกว่าราคาของเขาคือน่ารักมากนะคะสองแบงค์แดงมีทอน อ่ะ ดูการปกปิดนะคะ ผิวเป๊ะฉ่ำ glow ใช่ปะ เนี่ย มัน โกลว์กี่โมง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยราคาน่ารักกันบ้างนะคะ กับแบรนด์ที่บิ๊กว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ แบบเข้าไปในร้านสะดวกซื้อถ้าใครชอบไปดูโซนเครื่องสำอางอ่ะ น่าจะเคยเห็น product ของเขานะ คุชชั่นที่เราจะหยิบมาในวันนี้นะคะ มาจากแบรนด์ Get and Go ค่ะ เพื่อนๆคงจะคิดว่าแบรนด์ Get and Go น่าจะมีแค่ลิปใช่ไหมเปล่าเลยค่ะ ตอนนี้เขามีคุชชั่นออกมาวางขายด้วยนะ แล้วแกดูสิ ตลับน่ารักมาก เดี๋ยวมาดูกันซิว่าคุชชั่น Get and Go ผลลัพธ์จะจึ้งจะปังแค่ไหนนะ ผิวจะ glow หรือเปล่า ติดตามชมในคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูรีวิวคุชชั่น Get and Go นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Big ค่ะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูรีวิวคุชชั่น Get and Go กันเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Get and Go Perfect Skin Fit Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก อยากจะบอกว่าราคาของเขาคือน่ารักมากนะคะสองแบงค์แดงมีทอนบิ๊กเช็คใน Shopee หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท สีที่บิ๊กหยิบมาคือเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้เขามีทั้งหมด สี่ สีเลยนะ และอยากจะบอกว่าคุชชั่นแต่ละสีอะ packaging ตลับอะไรอย่างเงี้ย ก็แตกต่างกันออกไปนะ จะให้ดูว่า packaging เขาทำมาไม่ธรรมดานะ เห็นปะมันจะเป็นเหมือนแบบ feel นูนๆอะเออ เห็นไหมตลับคือไม่เหมือนใครเลย เปิดเข้ามาเจอกับพับอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างนุ่มดีเลยนะ เป็นทรงแบบกลมๆ แล้วก็เจอกับเนื้อคุชชั่นนี่ เหมือนเดิมตามธรรมเนียมช่องเรานะคะ ก่อนจะไปลองใช้คุชชั่น Get and Go ตัวนี้ มาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าเขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นล็อกสามชั้น ผิวเป๊ะฉ่ำ glow มาดูกันว่าความ glow ของคุชชั่นน้องคนนี้นะคะ มันจะ glow แค่ไหน แล้วก็มันจะรอดกับสภาพหน้าบิ๊กไหมที่เป็นสาวผิวผสมค่อนไปทางมัน ที่บอกว่าล็อกสามชั้นคือหนึ่งล็อกผิว glow สองล็อกความชุ่มชื้น แล้วก็สามล็อกผิวป้องกันจากมลภาวะค่ะคุชชั่น Get and Go นะคะ เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดแบบ full coverage นะคะ ปิดรอยสิวรอยกระจุดด่างดำได้กริบเลย มาดูกันเนี่ย เพราะว่าบิ๊กเพิ่งกดสิวไปเมื่อวาน มาดูว่าน้องเขาจะปิดได้มากน้อยแค่ไหนนะ คุชชั่นตัวนี้นะคะ เขามีผงซิก้าขนาดเล็กกว่า เจ็ด ไมครอนนะ จะมาช่วยในส่วนการควบคุมความมันทำให้ผิวเราสวยเป๊ะตลอดทั้งวันไม่เยิ้มไม่หยาคำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันเลยค่ะ ว่าผลลัพธ์จะจึ้งแค่ไหนเนาะขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิดอิทธิฤทธิ์ของคุชชั่น Get and Go ตัวนี้นะ มาค่ะไม่เสียเวลาเรามาลองใช้กันโลด กดไปโบมโบมโบม ไม่เราจะเริ่มลงจากฝั่งนี้ก่อนเพราะว่านี่เห็นปะเห็นอะไรไหม ใครบอกว่าคุณบิ๊กหน้าดีขึ้น กดสิวมานะ อ่ะ ดูการปกปิดนะคะ กริบนะ เออ แม่ว่าไม่ได้กริบนะ full coverage cushion ตัวหนึ่งเลยอะแต่อยากจะบอกว่าบิ๊กลองใช้น้องมาหลายรอบมาก เขาเป็น cushion ที่บอกว่าตัวเองอะไรนะ ล็อกสามชั้น ผิวเป๊ะฉ่ำ glow ใช่ปะเนี่ย มัน glow กี่โมง แกมันไม่ glow เลย มัน glow กี่โมง คือใช้ยังไงอะถึงจะ glow หรือมันจะไป glow ตอนเย็นแบบ glow glow เยิ้มเยิ้มหยาๆหรอ ไม่ได้นะ เออ งงปะ บอกว่าตัวเองเป็น cushion ฉ่ำ glow แต่แบบ glow กี่โมงอะเนอะเพื่อนๆว่าไง แต่ถึงน้องจะไม่ฉ่ำ glow อะแต่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง cushion ที่เนื้อดีนะคะ การปกปิดจึ้ง เนื้อไม่ได้หนาเลยถึงแม้ว่าปกปิดจะกริบแบบนี้นะคะ แล้วก็การเบลอผิวต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดี และ finish น่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ matte matte หน่อยนะคะบิ๊กว่าคนหน้ามันอย่างเงี้ยน่าจะชื่นชอบกันปะเออเดี๋ยวมาดูเรื่องความแบบติดทนการแบบคุมมันทีหนึ่งตอนเย็นเนาะแต่เนี่ยค่ะลงไปแล้วครึ่งหน้า before and after แก งานสร้างผิวใหม่ปะ เก็บรอยต่างๆดีมากนะ แล้วแบบดูเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะอะลดเกิน มาลงอีกข้างหนึ่งกันค่ะ ไปแบบไวๆ คุชชั่นราคาไม่เกิน สองร้อย บาทนะบิ๊กก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเยอะหรอก แต่ผลลัพธ์มันก็จึ้งนะ คืออย่างแรกเลย packaging อันนี้คือเอาใจไปเลยเพราะทำมาดีมากอะเกินราคามาก แล้วเนื้อคุชชั่นเอยใดการปกปิดอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีอีกอะคือภาพรวมเลิศนะ เมื่อกี้รอยสิวตรงนี้ที่มันชัดๆก็กลบไปได้โอเคเลยนะ พับอะไรเอ่ยใดที่เขาให้มาก็ใช้งานจริงแล้ว work นะ มันนุ่มดีอะแล้วมันก็ใหญ่ด้วยอะตบ cushion แป๊บๆก็ทั่วหน้าแล้วเห็นไหมเนี่ยเลิศนะ ราคาเท่านี้ถือว่าเลิศเลยอะน้องๆวัยเรียนวัยใสหรือว่าใครที่อยากจะ save budget ในช่วงที่แบบอุ๊ยข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็นี่แหละ คุชชั่นราคาไม่เกินสองแบงค์แดง แกหน้าเนียนมากนะ หน้าเนียนเลยนะเนี่ยเห็นปะแล้วผิวสวยนะ ดูจึ้งนะกับ Get and Go ตัวนี้อย่างแรกเลย ปกปิดดีมาก เก็บรอยต่างๆ คือครบ Full Coverage Cushion นะคะ แล้วก็ สอง ถึงการปกปิดจะจึ้งอ่ะ เนื้อบางเบาสบายหน้าซึบผิวสุดๆ ไม่กองไม่หนาไม่แบบโบกๆเลยสี่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น finish ที่แบบฉ่ำ glow เหมือนที่ทางแบรนด์เคลมหรือว่าอย่างที่บิ๊กคาดหวังว่ามันต้องแบบอุ๊ยผิวแบบเล่นแสงฉ่ำ glow มากๆใช่ไหม แต่มันก็ให้งานผิวที่แบบว่า friendly กับคนผิวผสมผิวมันแบบบิ๊กเนี่ย คือความ semi matte เนี่ยเห็นไหมเออเลิศนะ ปังนะ ภาพรวมคือดี เบื้องต้นคือสอบผ่านเลยสำหรับแบบการลงไปที่หน้าครั้งแรกอย่างนี้นะคะ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันยาวๆว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ เรื่องการติดทนการคุมมัน เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้าง ผิวสวยนะแกอะ ให้ดูแบบ ใกล้ๆ คือผิวมันสวยมากอะไม่มีเซตแป้งใต้ตา T-zone นะคะ ด้วย แป้งฝุ่นศรีจันทร์ตัวนี้นะ แล้วก็เผื่อคนสงสัยว่าลิปบิ๊กใช้อะไร เป็นลิปเคสมอนเตอร์นะคะ ตัวนี้เบอร์ อี เอ็กซ์ สี่ นี่ นะ แต่ผิวคือใช้อะไรเอ่ย นี่เลย ผิวสวยมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าตลอดทั้งวันนะคะ เขาจะยังสวยแบบนี้อยู่ไหมนะ แล้วก็ผิวมันจะ glow กี่โมงมาติดตามชมนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ ผ่านไปแล้วประมาณ สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ กับ cushion ตัวนี้เลยค่ะ Get and Go Cushion นะคะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลย มีความแบบ อุ้ย ว้าวนะ ความฉ่ำนี่เริ่มมาแล้ว เห็นไหม ผิวฉ่ำ glow เริ่มมาตอนเนี่ย ตอนนี้แล้ว เนาะ ก็มีความมันขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะอะไร อยู่ในเกณฑ์ที่ส่วนตัวแล้วบิ๊กว่าซับหน้าไปก็กลับมาสวยอย่างแน่นอนนะคะ อาการหยือหยาก็มีประมาณนี้ อืม ก็ตามราคาเนาะ ถือว่าภาพรวม โอเคเลยนะ สิบ สิบชั่วโมงแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เนาะ เพื่อนๆว่าไง หน้าก็ยังเนียนสวยดีอยู่นะ ไม่มีคุชชั่นส่วนไหนที่แบบว่าหลุดหรือว่าเลือนหายไประหว่างวันนะ อืม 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 มาลองซับหน้าด้วยทิชชู่ดูดีกว่านะคะ ว่าจะมีหลุดติดมากน้อยแค่ไหน ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าถือว่าเนียนเลยนะ เออ ใช้หน้าต่อได้อีกเลยอะ หน้ากลับมา matte ดีนะคะ เนี่ยเห็นปะ เออ กลับมาผิวสวยเลยนะแก ดูซิ ดูซิ เนาะ และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ ก็ตามสภาพนะ ถือว่าเข้าใจได้ วันนี้ไม่ได้มีเหงื่อออกเยอะเท่าไหร่นะ แต่เท่าที่บิ๊กได้ลองใช้ในวันที่แบบโอ๊ยเหงื่อออกเยอะๆอ่ะ น้องเขาก็ถือว่ากันเหงื่อได้โอเคนะคะ กันเหงื่อได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันเหงื่อจำลองให้ดูเนาะ ด้วยน้องฟ็อกซี่ตัวนี้ตัวเดิมว่าจะเป็นยังไง เบื้องต้นน้ำเกาะเป็นเม็ดๆนะคะ ไม่มีแบบคุชชั่นไหลนะ และถ้าซับหน้าล่ะจะเป็นยังไง ก็ไม่มีหลุดนะ ไม่มีหลุดติดทิชชู่ด้วย ถือว่ากันน้ำโอเคสอบผ่านเลยนะคะ นี่เห็นปะ หน้ายังเนียนแล้วก็ค่อนข้างแน่นดีอยู่เลย ลดปังมาก มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น Get and Go ตัวนี้นะคะ แต่ละจุดบิ๊กให้คะแนนไงบ้างค่ะ หนึ่ง ในส่วนการปกปิดนะคะ ตัวนี้คือ Full Coverage Cushion ในราคาไม่เกิน สอง แบงค์แดงนะ การปกปิดคือดีมากเก็บรอยต่างๆ ได้โอเค บิวการปกปิดเพิ่มได้อีกนะ คะแนนการปกปิดบิ๊กให้ไปเลยที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ในส่วนความบางเบานะคะ ถึงแม้ว่าการปกปิดจะจึ้งจะสูงแบบ Full Coverage นะ แต่บิ๊กว่าเนื้อเขาทำออกมาค่อนข้างดีเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาเกินไปหรือว่าหนักจนเกินไป ถ้าเทียบกับ coverage ที่เขาได้อะความบางเบาบิ๊กให้ สิบ เต็ม สิบ ค่ะ สาม ในส่วนความติดทนนะคะ นี่ภาพรวมผ่านไปแล้ว สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ มีแบบฉีดน้ำที่หน้าเอยใดอีก ก็ถือว่ากันน้ำติดทนดี ไม่มีคุชชั่นส่วนไหนที่แบบหลุดเป็นพิเศษ หรือว่าหน้าดูแหว่งแบบผิวไม่สวย คุชชั่นหายไปเงี้ยไม่มีเลยนะคะ ภาพรวมความติดทนเอาไป เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ สี่ ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ ส่วนตัวแล้วบิ๊กเป็นสาวผิวผสมค่อนไปทางมันนะ ปริมาณน้ำมันเมื่อผ่านไปแล้ว สิบ กับ สิบเอ็ด ชั่วโมงอ่ะกับคุชชั่น Get and Go ตัวเนี้ยบิ๊กว่าก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ถือว่าคุมมันได้โอเค แต่ก็อาจจะไม่ได้ว้าวมากอ่ะ อาจจะต้องขยันซับหน้าเอาแล้วกันเนาะ เพราะว่าซับหน้าปุ๊บอ่ะหน้าก็กลับมา matte แล้วก็เนียนสวยเลยนะคะ แต่ถ้าต้องให้คะแนนกันจริงๆในส่วนการควบคุมความมันบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนค่ะ ห้า ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวยนะคะ บอกเลยว่าเป็นคุชชั่นที่แบบว่าให้หน้าเนียนแบบสวยมากนะคะ ถึงแม้ว่า finish ที่ลงไปจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นความ glow หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าเป็น finish ที่สวยอยู่เป็นแบบ feel matte semi matte เอยใดเนาะ ส่วนตัวและบิ๊กผิวผสมเข้าไปทางมันคือชอบ finish มากเพราะว่า matte กำลังดีแล้วก็หน้าเนียนดีปกปิดดีเก็บรอยดีนะคะ ลงไปที่หน้าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นงานผิวอยู่อะไม่ได้รู้สึกว่ามันโบกหรือว่าหนาจนเกินไปอะผ่านไปแล้ว สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ถือว่าหน้าก็ยังสวยดีอยู่นะ มีอาการแบบเหมือนหน้าบ้วนคุชชั่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะนี่ ก็พอเข้าใจได้ตามสภาพตามราคาน้องเขาเนาะ ภาพรวมคะแนนความผิวสวยบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ ค่ะ บอกเลยว่าคุชชั่นตัวนี้นะคะไม่ได้มีดีแค่ packaging ที่แบบอุ้ยสวยงามนะ แต่บิ๊กบอกเลยว่าในราคาเท่านี้ไม่เกิน สอง แบงค์แดงอะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ อย่างแรกเลยคือมีสีให้เลือกตั้งสี่สีนะ เพราะว่าปกติแล้วอะคุชชั่นที่ราคาถูกๆอะจะมีสีคุชชั่นให้เลือกไม่สองสีก็สามสีอะแต่เนี่ยเอาไปเลยสี่สีนะคะ แล้วก็อย่างเบอร์สอง Light Beige น่ะ ส่วนตัวแล้วบิ๊กก็ใช้ได้นะ แต่จะมีความแบบติดเหลืองหน่อย แล้วก็มันพอดีหน้าเกินไปหน่อยอะเออใครสนใจก็อาจจะต้องเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเนอะให้ feel แบบหน้าผ่องเอยใดแต่ถ้าใครเป็นแบบสาวผิวขาวเหลืองไม่ได้ขาวมากอะพี่ว่าเบอร์ศูนย์สองตรงนี้ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่ได้เป็นคุชชั่นฉ่ำ glow แบบที่บิ๊กคิดในอุดมคติบิ๊กนะ แต่ก็ finish ดีนะ อย่างที่บอกเป็น finish แบบ matte ราคาคือน่ารักอะซื้อมาในราคาเท่านี้บิ๊กไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย แล้วผลลัพธ์มันก็ถือว่าคุ้มเงินที่แบบจะเสียไปเลย ใครที่รู้สึกว่าอยากได้คุชชั่นที่มัน on budget มากๆอะราคาแบบถูกๆ แต่ว่าคุณภาพเลิศคุณภาพปังมีสีให้เลือกเยอะ Get and Glow ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ YouTube Shopping มีปักตะกร้ามาให้แล้ว แล้วก็ใน description มีลิงก์จาก Lazada ค่ะ ไปทำตามกันได้นะ วันนี้ไม่ต้องลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย